I give you all my
สายพ่อสายกล้า
ตัวพ่อตัวพ่อ
จริงเหรอคะ หนูว่าอาจจะ
เงียบสุดเลย
แต่ว่าพี่อยากคิดว่าสาวๆพร้อมไหมครับสำหรับเกมนี้ ไม่ match จ้าไม่ match จ้า
เฮ้ย รู้แล้ว
สวัสดีครับ POPNEWSUncut วันนี้สดใสอย่างแน่นอนนะครับพอออฟฟี่นะครับอยู่กับ 5 สาวสวย bXd วงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของค่าย 4NOLOGUE ครับ สวัสดีครับสาวๆ
สวัสดีค่ะ
ต้องแนะนำตัวไม่ธรรมดาอยู่แล้วสาวๆเพราะเห็นว่าสาวๆแต่ละคนเป็นแบบว่าสายพันธุ์ของดอกไม้ด้วยใช่ไหมเริ่มที่พิมมี่เลยก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะพริมมี่นะคะ มีดอกไม้ประจำตัวคือ Lily of the Valley เป็นดอกสีขาวๆ เล็กๆอะค่ะเหมือนระฆัง ภายนอกมันดูเหมือนบริสุทธิ์อ่อนหวานมาก แต่ที่จริงถ้ากินแล้วสามารถตายได้เลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอโอ้ยแสดงว่าอ่อนหวานซ่อนเปรี้ยวแต่มีพิษอยู่ในตัว
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ ดอกไม้เป็น Wolf Bane ค่ะ เป็นดอกไม้สีม่วงออกฟ้าๆหน่อยค่ะ กินเข้าไปก็มีพิษร้ายแรง
มีพิษหมดเลยนะมีพิษหมดเลยนะ
ชื่อซันนี่นะคะ ดอกไม้ประจำของหนูชื่อว่า Snakehead ตัวดอกไม้จะมีรูปร่างเหมือนหัวงู แล้วก็มีพิษเทียบเท่ากับงูพิษเลยค่ะ
มิวมิวค่ะ ดอกไม้ของหนูคือ Deadly Nightshade ค่ะ ก็จะมีพิษร้อนค่ะ เหมือนกินลาวาเข้าไป
กินลาวาเข้าไป
แต่ละคนมีพิษหมดเลยนะ
ชารินะคะ ดอกไม้ประจำตัวคือ Black Eyed Susan ค่ะ จะเหมือนแบบดอกทานตะวันสดใสแต่ก็มีพิษค่ะ
โอ้เรียกว่าแต่ละคนมีพิษนะครับจับตาไว้ดีสำหรับ5สาวคนนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าซิงเกิลที่ 3 แล้วใช่ไหมสำหรับพวกเรานะครับ พี่อยากรู้ว่าการรวมตัวของ5สาวมารวมตัวกันได้ยังไงครับ
ผ่านมาจากการออดิชั่นค่ะ แต่ว่าพวกเราก็จะเข้ามาคนละรอบกัน 3 คนนี้อาจจะเข้ามาก่อนแล้วพวกหนู 2 คนก็ตามเข้ามาที่หลังฝึกฝนด้วยกันแล้วก็มีสอบทุกๆ 3 เดือน 6 เดือน ไม่ก็มี mini test ทั้งสอบดูโอทั้งเดี่ยวแล้วก็กลุ่มค่ะ
ใช้เวลารวมตัววงกี่ปีครับ
เวลา train ก็ 3-4 ปี
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอได้มารวมตัวกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ แต่ละคนเนาะมีนิสัยแตกต่างกันอยู่แล้วแหละ มีมาเจอกันปรับจูนกันยังไงบ้าง
การมารวมตัว 5 คนเนี่ยมันไม่ได้ยากมาก เพราะว่าตอน test เนี่ยพวกเราต้องผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากอยู่แล้ว หนูว่าเวลา test แต่ละทีพวกเราโอ้ก็ค่อนข้างจะเครียดกันมาก รู้สึกว่ามันผ่านมาได้เพราะพวกเราแบบร่วมมือกันช่วยกันนะคะ เหมือนเขาจะให้ create performance ให้ create show กันเองเราก็ต้องคิดท่ามาซ้อมร้องซ้อมเต้นมาคอยคอมเมนต์กันพอมารวมเป็นวงมันเลยไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่หนูว่ามันเป็นความน่าสนุกของแบบ character แต่ละคนซึ่งมันต่างกันมาก
bXd
ใครฮาสุดครับ เมาซิใครฮาสุด แต่พี่ออฟแบบเหมือนมีในดวงใจแล้ว มีไว้ในใจแล้วแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่พี่จะดูอยู่
นะกลุ่มเรา
พี่มองว่าซันนี่ฮาไหมแบบสายฮาสายตลกหรือว่าไม่
เอ้ย จริงเหรอคะหนูว่าอาจจะ
เงียบสุด
สุดเลยคนเนี้
ตรง
เงียบสุด
ข้าม
ยเงียบ
แต่ว่าพี่อยาก
สุดเลย
เงียบสุด
คิดว่าเอมมี่น่าจะเงียบสุด
คือหนูอะคิดว่า
เอมมี่
หนูกำลังคิดว่าเอมี่เราจะเอ็นดูกับตลกเอมี่มากที่สุด
เอมมี่น่าจะ ใช่ใช่น้องจะตลกธรรมชาติ
ใช่
ตอนนี้แค่ง่วงเฉยๆ
อ๋อเหรอพี่ก็ว่าอยู่แบบว่าดูเอมมี่แบบเงียบ
เออง่วงเฉยๆง่วงเฉย
ง่วงใส่ง่วง
ตอนนี้แค่ง่วงเฉยๆแค่ง่วงเฉยๆ
ๆแล้วมีใครเป็นสาย dance อะไรอย่างเงี้ยแบบ dance สวยๆอะไรเงี้ย
สาย dance อืม
มี
สองคนนี้เลย
นี่สาย dance ค่ะใช่
สายแดน
แต่มันน่าจะสายห้าว
เอ๊ะ
อ่ะ พี่ถ้าพี่มองใช่ไหมใช่ไหม
สายพ่อสายกล้าใจอะไรเงี้ย
ตัวพ่อตัวพ่อ
เออ
มิวมิวเนี่ยมีความแบบด้วยความที่เขาอายุโตสุดเนาะแล้วเขาก็แบบว่า
เอ้ยมีการ
มีความแบบ
หยิกมีการหยิก
มีความแบบเท่โตสุดแล้วก็สามารถดูแล take care ทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เล่นก็จะเล่นกับเราด้วย
อืม
ไร้สาระนั่นเอง
<laughs> ไม่หรอก
ซันนี่จะเป็นคนที่ทุกคนจะพูดกันหมดว่ามีสติที่สุด
โอ้ยพี่เขาพูดขนาดนี้ตบมือสิจ๊ะ
ก็น้องเล็กของพวกเรานั่นเองนะคะ
น้องเล็กเองโอ้
ใช่ น้องก็จะมีความแบบโบบาของน้องจะมีจังหวะที่แบบเราจะเอ็นดูกันเราจะแบบโอ๊ยหนูหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
เหมือนอย่างเมื่อกี้
เหมือนเมื่อกี้เลยน้องนอนแล้วก็
เลยในห้อง
เออ
ลืมตาข้างเดียวตอน
น้องหลับ
น้องหลับ น้องหลับน่ารัก
น้องหลับแล้วพวกเราก็เอ็นดู
ใช่
แต่เอมมี่จะโดนพี่ๆแบบแกล้งอะไรอย่างงี้เรามีเอาคืนไหมครับ
เขาจะไม่รู้ตัวค่ะว่าพวกเรา
ไม่ทันได้รู้ มีปล่อยมุกพี่ๆไม่ get อะไรอย่างเงี้ยมีไหมเอมมี่
มันก็อาจจะมีบ้างนะ
แล้วพี่ๆ get กันไหมครับ ไม่
บางทีก็ไม่ get
ไม่ get แต่จะขำด้วยความเอ็นดูใช่
เป็นจังหวะเป็นจังหวะของ
เป็นจังหวะ
ใช่
เอมมี่ช่วยเมาส์พิมมี่พี่อีกคนหนึ่งในสมาชิกของเราหน่อยครับ
แล้วคนนี้ก็เป็น คุณพี่ที่
พูดได้เลยพูดได้เลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่เอาปกป้องเอง
<laughs> อุ้ยตอนนี้มีคนหยิกหนูว่าหยิกหลังหนูอยู่อะอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวพี่เอาปกป้องเอง <laughs>
ก็แบบว่าเป็นคนชอบเมามอยซุบกระซิบซุบกระซิบ
อื
ใช่
ม
เอาละ
คนนี้เขาก็เรียกว่าเป็น energy ของวงหรือว่าเขาแบบเขาพลังเยอะมากเขาแรงเยอะ
หรอ แต่พี่อยากคิดว่าเป็นหนูนะเพราะหนูดูแบบว่าดูพูดเก่งอะไรอย่างนี้เอาเป็นยังไงบ้างเออเขาแรงเยอะ
จริงเหรอคะ เขาแรงเยอะจริงเวลาหนูจะแกะหรือทำอะไรสักอย่างแบบทุกคนต้องให้เขาแกะเขาตัวเล็กแต่เขาแรงเยอะมากเขาแบบ energy เยอะ
อืม อืมอ่ะได้เวลาถึงการพูดซิงเกิลที่3ของเราแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับกับซิงเกิลนี้ Perfect Match
There's something special about you and I.
ก็เพลง Perfect Match ของพวกเรานะคะ เกี่ยวกับการที่เราอยากจะบอกคนที่เราชอบว่าการที่ฉันกับเธอคู่กันเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุด แนวเพลงนี้เป็นแนวเพลง Electro Pop ค่ะ แต่ว่าจะต่างจากเพลงแรก เพลงแรกเราก็เป็น Electro Pop เหมือนกันแต่ว่า beat ของเพลงนี้จะค่อนข้างสดใสมากกว่าเพลงแรกค่ะ
แสดงว่าเพลงนี้ต้องมีท่าเต้นน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กีกิ๊กเออ
ม ค่ะน่ารัก
เอมมี่ครับเราเปลี่ยนลุคไปจากซิงเกิลเดิมเยอะไหมครับพูดเยอะขึ้นไม่เกี่ยว เป็นยังไงบ้างครับกับลุคนี้หนูชอบไหมลูก
ชอบค่ะชอบ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะชอบค่ะใช่แบบว่าน่ารักแบบว่าทุกคนน่ารักขึ้นใช่เพราะว่าตอนแรกแบบดูดุดันกันมากเลย
มิวมิวล่ะครับได้เต้นด้วย dance เลยเป็นไงบ้างครับชอบไหม
ชอบค่ะสำหรับเพลงนี้หนูคิดว่า ถ้าจากเพลงแรกที่เป็น Just Dance นะคะก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันมีความต้องมีความขี้เล่นมากขึ้นมีความ groove มากขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะใช่
ครับแล้วชาลีล่ะครับเปลี่ยนไปเยอะไหมครับสำหรับลุคนี้
เปลี่ยนเยอะมากค่ะเราทุกคนก็คือเปลี่ยนมาก
ทุกคนแหละเนาะ
ใช่ค่ะแบบเหมือนแบบค่อยๆค่อยๆแบบเปลี่ยนเป็นแบบสาวหวานขึ้น
โตไปตามวัย
เพิ่มจริตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละคนมีส่วนในการช่วยดีไซน์เพลงนี้ยังไงบ้างครับ
ส่วนมากเพลงนี้จะเป็นช่วงร้องที่เราช่วยกันแบบว่า
เป็นยังไง
ดูท่อนนี้เหมาะกับใครแล้วก็จะไปลงตรงไหนดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเข้าไปสู่กระบวนการตอน record อะค่ะก็จะแบบว่ามีพี่แอมคอยช่วย เขาเรียกว่าดีไซน์เสียงพวกเราอะไรเงี้ยค่ะเวลา
เขาบอกว่าเวลาเพลงแต่ละเพลงเนี้ยมันต้องเอามาจากชีวิตจริง มันก็มีความรักใสๆอะไรพวกเรามีบ้างไหมครับ puppy love อะไรอย่างงี้ใสๆสไตล์เด็กเรามีไหม
มีบ้างมีบ้าง
ก็ต้องอยู่ในเพลงนี้
ต้องไปฟังค่ะ
ได้เลยครับพี่ออฟฟังมาแล้วพี่ออฟทำการบ้านมาแล้วมีท่าเต้นด้วยอยากให้สาวๆสอนว่าพี่เนี่ยอย่างพี่เนี่ยควรจะเต้นสู้กับน้องๆได้ไหม
ได้
ได้แน่นอน
ยากไหมครับยากไหมครับท่าเต้น
ไม่ยากเกินไป
เริ่มเลยไหม
ได้ค่ะ เริ่มจาก
เดี๋ยวซ้อม
แค่เลือกฉันก็จบ
เลือก
อันนี้เลือกฉันก็จบมาตก
ก็จบ
อย่าไปคบกับใคร
เอาใหม่ เลือก
ฉันก็จบ
แค่นี้เลย
ลองดูอีกที
ลองซ้อมดูก่อน
ได้ค่ะ
แค่เลือกฉันก็จบอย่าไปคบกับใคร I give you all my
เย้
ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
พอจะเป็นแบบว่า member อีกหนึ่งคนได้ไหม member อีกหนึ่งคนได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องๆเหมือนกันการพูดเราไม่ได้ให้มาฝากซิงเกิลอย่างเดียวเราจะมีเกมสนุกๆมาให้กับน้องๆด้วยเป็นเกมฮิตในโซเชียลมากกับเกม Super Match ว้าวซึ่งพี่ออฟก็เพิ่งศึกษามาเหมือนกันว่าเป็นเกมแบบว่าอ๋อเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอถ้าเกิดแพ้นะครับเต้นแบบน่ารักกวนๆแต่ที่จริงอยากให้เต้นแบบว่าขี้เหร่เดะอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องๆสวยไงเราก็จะทำร้ายน้องๆไม่ได้ น้องๆพร้อมกันไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ
Let's go.
แม่ถึงเวลาที่สาวๆรอคอยแล้วครับสำหรับการเล่นเกมไม่รู้ว่าจะรอคอยหรือเปล่าแต่พี่ออฟรอคอยครับสาวๆพร้อมไหมครับสำหรับเกมนี้ ถ้าพร้อมแล้วมีเวลา2 นาทีนะครับ one two three เริ่ม ไปจ้า ไปจ้า แมทเย้ เก่งมาก แมท ไปจ้า เอานี้ออก หนูเลือกก็ได้นะหนูเลือกอันอื่นก็ได้ ไม่แมทจ้า
ต้อง
หนูเลือกอันอื่นก็ได้นะไม่แมทจ้า ไปจ้า
รู้แล้วละ
อันนี้ไม่แมทจ้า
โอเคเอาลงด้วย
ไม่แมทจ้า
เฮ้ยรู้แล้ว
ไป
โอเค
เก่งมากเอมมี่เก่งนะ แมทจ้าเอมมี่เร็วหนูคือความหวังของทีม ไปจ้า แมทจ้า
อันเดียวอันเดียว
เย้ โอ้โหเก่งมากๆภายในเวลา2 นาทีป่ะใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับสาวๆ
2 นาที ว้า
โอ้ย
ตอนนี้แค่ง่วงเฉย
เฉยดูเอมมี่แบบเงียบๆโอ้ก็โดนทำโทษเลยสิอยากเล่นใหม่ไหม ให้แพ้ได้
เอาให้แพ้
สนุกกันไหมครับสาวๆกับเกมนี้ อยากเล่นอีกไหมครับเพราะพี่ออมไม่อยากโดนทำโทษ
เดี๋ยวหนูยอมโดนทำโทษด้วย
ใช่
สรุปสาวๆอยากจะทำโทษอะไรพี่ออฟครับเพราะว่าสาวๆชนะสำหรับเกมนี้ครับ
อยากให้เราเต้นโจโจไปด้วยกันไหมคะ
ได้เลยของชอบเลย
ชอบเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำโทษกันนะคะเพราะว่าฉันเป็นคนแพ้จ้าเพราะสาวๆเก่งกันมากเลยจ้าขอบคุณนะคะ แต่ก่อนที่เราจะโดนทำโทษนะครับอยากให้น้องๆขอบคุณแฟนคลับเพราะเห็นเดบิวต์มา1 ปีแล้ว
ขอบคุณดอนทุกคนนะคะที่ติดตามเรามาตั้งแต่เราเป็น trainee แล้วก็มาถึงปัจจุบันตอนนี้นะคะก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณดอนมากๆเลยนะคะทุกคนก็น่ารักมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจที่สำคัญของพวกเรามากๆค่ะพวกเราก็ fulfill เนาะเหมือนแบบเติมเต็มกันและกันมาเสมอมาก็ขอบคุณนะคะ
เหมือนที่เพื่อนๆทั้งสองคนพูดเลยค่ะก็ขอบคุณดอนที่ดูเรามาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะก็ติดตามมาตลอดทั้งในโซเชียลมีเดียทั้งทุกช่องทางอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆก็จะออกผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆค่ะ
เดินทางด้วยกันมาครบปีหนึ่งแล้วก็เดินทางต่อไปด้วยกันอีกยาวๆเลยนะคะ
สำหรับดอนนะคะหนูว่าความหมายดอนมันคือแบบพระอาทิตย์ขึ้นนะคะจริงๆดอนก็เหมือนแสงสว่างของพวกเราจริงๆรู้สึกว่าถ้าไม่มีแสงสว่างแบบดอกไม้อย่างพวกเราก็คงไม่มีทางโตได้ถ้าไม่มีดอน
ฝากเพลง PerfectMatch ซิงเกิลที่ 3 ของพวกเรา bXd ด้วยนะคะสามารถไปดูโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะแล้วก็มี MV ใน YouTube แล้วอย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวออฟฟี่นะครับขอตัวลาไปพร้อมกับน้องๆด้วยการโดนทำโทษด้วยการเต้นนะครับแต่คราวหน้านะครับ POPNEWSUncut นะครับจะไปทำอะไรก็ต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ